เอาครับนะคน วันนี้เราก็มาถึงบ้านแล้วนะคนเนาะ มาถึงบ้านแล้ว เราก็จะมาส่งผลงานเลยนะคนเนาะ ผลงานเราก็จะมีเยอะอยู่ ได้เยอะกว่าเมื่อวานอีกเนาะ ปลาก็ถือว่าน้ำทะเลมันหนุนครับ น้ำไม่ไหล ก็ถือว่ายังหมานอยู่ ยังเข้าดีอยู่ พอได้ตัวเนาะนะคน นะ เนี่ยนะคนนี่ นี่ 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 ไซส์งามๆ เลยนะคนนี่ ไซส์งามๆ ทั้งนั้นเลยนะคนนี่ นี่ แจ๋ว คางดำก็มี สุดยอดครับ เดี๋ยวผมเทให้ดูแล้วกันนะคนเนาะ เดี๋ยวเทออกแล้วให้ดูให้ชมเลย เดี๋ยวเราก็จะใส่นั่น เราก็จะให้พรานสามารถไปเลยเนาะ แจ๋วแจ๋วพี่น้อง รอชมครับ เดี๋ยวเทก่อน เทก่อนนะคน เอานะคน เราก็เทแล้วแหละ เทแล้ว เทออกแล้วเนี่ย เทออกแล้วครับ นี่ นี่ครับไซส์ปลาก็จะประมาณนี้แหละ ก็ได้กะละมังน้อยหนึ่งอยู่ ก็ถือว่าหมานหมานอยู่นะคนนี่ ไซส์สวยก็ยีเยอะอยู่ นี่ งามอยู่เนาะ นี่ ก็เยอะอยู่ครับ เยอะอยู่ นี่ ไซส์สวย หวานเจี๊ยบเลยพี่น้อง หวานหวาน นี่ ถือว่าได้เยอะกว่าเมื่อวานสองเท่าสามเท่าเลย เมื่อวานได้น้อยหนึ่ง <laughs> โอ้ย นะคน ผลงานเราก็มีประมาณนี้แหละเนาะ พอได้อยู่ได้กิน แจ๋วครับ ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ผมด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย